เวลาไปไหว้พระนี่ไปทั้งวันเลยนะ <laughs> ไปเช้าเย็นกลับ โอเคเย็นเย็นทานข้าวได้อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเลิศอ่ะ <laughs> พี่เฟรนหนูหนักๆหน่อยนะ พาไหว้พระนะ ไหว้พระพูดคุยทำความรู้จักกินคงกินข้าว ฟูเลย <laughs> แต่ไม่มีอย่างอื่นนะ หนูกลัว เออ <laughs> กลัวมากเลยเนี่ย จีนเชื่อไหม เอาแต่ผู้หญิงเชื่อป่ะ ผู้ชายนี่ยังไม่กล้านะ มีอยู่คนสองคนนะ คนนี้สองคนนี้รวยมากเลย เป็นลูกค้าในจิวเวลรี่ เคย เออแล้วก็มีไลน์กันอีกคนหนึ่งไลน์หายเพราะเปลี่ยนเครื่องแล้วก็มาเออแล้วก็เขาก็ add เฟซบุ๊กมาสองคนนี้นี่แม่งแบบสุดติ่งอะคือแบบโอ้โหแม่งถ้ากูพาเที่ยวได้นะมึงแต่คือกลัวตรงไหนรู้ป่ะกลัวกลัวจีนเทามาก กูเพราะว่าเขารวย ผู้ชายถ้ารวยนี่มันจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันดูน่ากลัวเข้าใจว่ามันดูมีอำนาจอะอะไรเงี้ย แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยคือเห็นในคลิปปะมันก็จะแบบรักสวยรักงาม ชอบถ่ายรูปชงเชงชงเชงชงเชงกินไหว้พระกินไหว้พระถ่ายรูปเล่นแอปอะไรอย่างเงี้ยอู้มันเป็นอะไรที่บันเทิงมากเลยนะแล้วเจอฝนนำรั่วๆอย่างงี้ด้วยอุ้ยเลิศทีแรกอะบอกว่าโอเคทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยไปไปมาปุ๊บนู่นฝนกลับบ้านแม่ง5 ทุ่มไปกับจีนผู้หญิงอะเออ คือแบบมันเหมือนกลายเป็นเหมือนเพื่อนกันอะแล้วสักพักหนึ่งวันต่อเออรอบต่อไปปุ๊บ จากที่เราฟันเขาราคานี้นะ ไปมาปุ๊บไม่กล้าฟัน <laughs> บอกอะไรรู้ป่ะเกรงใจมันกลายเป็น feel เพื่อนอะแล้วพอเขามาต่อมาเรื่อยๆอะกลายเป็นไม่เรียกเงินเฉยเลย เพราะว่าเขาอะดูแลเราก็อย่างดีอะเวลาไปเนี่ยเขาจะแย่งเราออกทุกอย่างเลยนะ คนจีนแม่งโคตรน่ารักอะที่เขาบอกว่าอะไรนะคนจีนงกอะในจริงไม่ใช่เลยเว้ยฝนเจอแต่จีนโคตรเปย์เลยจนเปย์จนเราเกรงใจอะเออ แต่ว่าผู้ชายยังไม่เคยมีประสบการณ์นะกะว่าจะลองอยู่สองคนไอ้สองคนนี้แหละ เพราะว่าเขาชอบไปวัดไร่แตงเขายังเอาเต่าหลวงปู่หลิวมาฝากฝนเลย เนี่ยฝนก็กะว่าแบบเออจะทักหาคนนี้ดูถ้าเขามาเมืองไทยอะไรเงี้ย ก็คงจะแบบเป็นแปลกๆไปอีก feel นึงอะไรเงี้ย แต่เขาจะชอบขี่ช้างมากอะไรเงี้ย ซึ่งแบบฝนก็บ้านเกิดอยุธยาเนาะ มันก็โอเคอะไรเงี้ย